สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ อาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดนะคะเพราะว่าต้องสวมหน้ากาก วันนี้เป็นวันวันออกจากสถานที่กักขังค่ะ สถานที่กักขังคุณว่าสถานที่กักตัวค่ะ คือออกจากควอรันเทน วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะคะ แต่ของ Weemon Bansuon นี่จะเที่ยวสุดท้ายค่ะ ก็คือจะไปกับมินิบัส รถบัสเล็กค่ะ นั่นก็คืออาหารค่ะอาหารที่พนักงานหรือเจ้าหน้าที่นะคะเขาแจกจ่ายให้ ทุกคนก่อนออกเดินทางค่ะ จะได้ไม่หิว นี่จ้ะ ตรงนี้ก็เร็วหน่อยนะคะอาจจะสั่นหน่อย ตื่นตอนเช้าค่ะ <laughs> มือไม้ยังไม่คงที่ นู่นนะคะก็จะมีรถบัส รถบัสแบบนี้แต่ของ Weemon Bansuon ไปบ้ามินิบัสนะคะ พากันตื่นแต่เช้าแบบ ตื่นแบบงงๆค่ะวันนี้ <laughs> แต่ Weemon Bansuon ไม่ได้นอนนะคะสงสัยจะตื่นเต้นจ้ะ นี่ก็จะมีรถสองสองแบบนะคะ ก็คือ รถเอ่อเขาเรียกรถอะไรนะเนี่ยรถบัสหรือเปล่าคะ ส่วน Weemon Bansuon ก็ไปรถมินิบัสค่ะ พอดีเพื่อนๆที่เขาอยู่ในห้องเขาออกไปหมดแล้วนะคะ เขาไปกับ รถบัสเนาะ ส่วน Weemon Bansuon ก็ ต้องรอรถตู้จ้ะเป็นมินิบัส ก็คือทั้งโรงแรมก็มีอยู่คนเดียวค่ะที่จะไปสุรินทร์ ก็เลยต้องรอรถตู้ ธรรมดาเจ้าหน้าที่เขาจะโทรไปตามค่ะประมาณเก้าโมงแต่ว่าโดยที่เราไม่ได้เข้า ไลน์กลุ่มเนาะ ก็เลยไม่ทราบค่ะก็ ลงมาตอนเช้ากับเพื่อนหกโมง มานั่งรอแต่โชคดีว่าบูสมาเร็ว <laughs> เกินคาดหมายมาถึงนี่ก็ บูสมาถึง เจ็ดโมงสามสิบเจ็ดนาทีค่ะ แต่ก็ต้องนั่งรอในบูสก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะรออีกคนหนึ่งโอเคค่ะได้เวลา รถออกแล้วนะคะตอนนี้ก็เก้าโมงสามสิบ
เอาเพื่อนๆไปไหน
ออกจากที่พักค่ะ
นะเพื่อนๆไปไหน
รับนนไปก่อนเขาเที่ยวแรก
เดี๋ยวจะถ่าย สองข้างทางให้ชมนะคะทุกคน
อ่ะเอาแต่เป็นรู้ว่ารถตู้มันคือ คนดาวหรือ
สายนี้น่าจะออกแถว
ไปทาง นครนายก เพราะว่า
เข้าสระแก้ว
เพราะเพราะว่าผมตรงเวลาผมก็เลยโชคดี ตอนนั้นเอาพี่มายืนทำไมตั้งหกโมงเขาว่าจะมารับเก้าโมงว่างั้นเอ้า เจ้าหน้าที่ก็โทรให้ลงมาหก
ดาวแล้วก็
ไปทั้งหมด ใช่ไหม ไม่ไม่มีใครเป็นใช่ไหมไม่มี
คือไม่รู้ นะ
วันนี้โชเฟอร์ ขับรถ ตู้รับส่ง ขับรถตู้ส่งผู้โดยสาร จากสถานที่ กักตัว ไปทางอุบล เล่นมือถือตลอดเลย คือแย่มากอะนิสัย ไม่รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง นี่ค่ะทุกคน ใช้ไม่ได้ ไม่มีใครห้ามใครคือปล่อย ขับไปคุยไปเล่นไปเล่นไลน์บ้าง โทรศัพท์บ้าง คนแบบนี้น่าจะปลดเลยนะคะ ไม่น่า ไม่น่าให้ ขับรถต่อไปอันตราย นี่ค่ะ โชเฟอร์ที่ขับรถตู้นี้ประมาทมากๆ ขับไปเล่นมือถือไป